จังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ พรั่งพร้อมไปด้วย ป่าไม้และภูเขา และวัฒนธรรมอันดีงาม ชัยภูมิมีดอกไม้ที่สำคัญสำคัญที่มีชื่อเสียงคือดอกกระเจียว และก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญ มีป่าหินงาม ไทรทอง ภูแลนคาผาหัวนาคมอมอหินขาว เลยคิดแต่งเพลงนี้ขึ้นครับเพลงนี้มีชื่อว่าเที่ยวชัยภูมิ นะครับลองมาฟังดู ไปเที่ยวชัยภูมิเด้อลาอ้ายสิพาชมดอกกระเจียวป่าหินงามอุทยานงามเชียวทุ่งดอกกระเจียวสุขกายสุขใจทุ่งดอกกระเจียวสุขกายสุขใจ ป่าหินงามสวยงามธรรมชาติสวยดังวาดประติมาแจ่มใส รูปฟีฟ้าหำตั้งอยู่เกินใครถูกอกถูกใจก็เชิญไปเที่ยวกันถูกอกถูกใจก็เชิญไปเที่ยวกัน อุทยานไทรทองสวยเด่น เปรียบดังเช่นดินแดนสวรรค์ ผาหำหดแรงกดและแรงดันถ่ายรูปด้วยกันยืนเสียวหัวใจถ่ายรูปด้วยกันยืนเสียวหัวใจ ภูแลนคาเคยมาเที่ยวบ่อย สิบให้ร้อยสดชื่นเกินใคร จุดกลางเต็นท์ผาหัวนาคเชิญไป ประทับใจแสงแรกแวววาว หินใหญ่ตั้งสวยเด่นเป็นสง่า ให้สมญาชื่อว่ามอหินขาว คงอยู่คู่ชัยภูมิยืนยาวเขื่อนลำปะทาวน้ำใสไหลเย็นเขื่อนลำปะทาวน้ำใสไหลเย็น องค์พ่อพญาแลผู้กล้า นำพาความเจริญให้เห็น ทุกสุขโรคภัยหายกระเด็นพอตกเวลาเย็นลงเล่นน้ำตาดโตนพอตกเวลาเย็นลงเล่นน้ำตาดโตน กราบพระธาตุชัยภูมิวอนช่วยขอให้รวยร้อยล้านสักหน จะบอกกล่าวลาแล้วนะความจนจะได้มาบนหัวหมูร้องรำจะได้มาบนหัวหมูร้องรำขอบคุณมากนะครับที่รับชมขอบคุณครับ